ก็คือครั้งแรกแบบว่าหนูก็ ก่อนที่หนูจะกลับมาตาม BNK ใช่ไหมทุกคนหนูเลื่อน TikTok ไปเจอคลิปพี่ฮูเต้นอีวาเกะเมบี หนูก็แบบ เฮ้ยวงอะไรอ่ะทำไมเพลงน่ารักจังแล้วก็ชุดก็น่ารักมากเหมือน AKB เลยหนูก็เลยกดเข้าไป2แท็กแล้วก็แบบเฮ้ย BNK เอาเพลงนี้เข้ามาทำแล้วเหรอแล้วก็เลยเข้าไปดูแล้วก็แบบ น่ารักน่ารักแล้วฉันก็ตามพี่ฮูแล้วก็แบบ แล้วพี่เธอก็แบบ แล้วหนูก็แบบว่า แล้วเขาก็เปิดรับรุ่นห้า หนูก็ตอนเห็นตอนเขาเปิดรับหนูไม่ได้รีบสมัครเลยขนาดนั้นนะ แล้วหนูก็แบบว่าบอกเพื่อนแบบเนี่ยถ่ายรูปให้หน่อยสิจะเอาไปแบบว่าเป็นโปรไฟล์ส่งออดิชั่น แล้วเพื่อนก็ถ่ายให้ออกมาเป็นรูป นี้ซึ่งไม่ให้ดูหรอกเชอะ ก็ออกมาเป็นรูปสองรูปที่แบบว่าเต็มตัวครึ่งตัว แล้วก็ close up แต่แบบว่า close up อะ เพื่อนไม่ได้ถ่ายให้หนูก็ต้องไปขุดรูปเก่าๆหนูมาที่มันหน้าตาโอเคหน่อย ขุดออกมา แล้วพอมีรูปปุ๊บอะคลิปแนะนำตัวครับพี่สาว คือหนูรู้สึกว่าการพูดหน้ากล้องเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วหนูก็เลยแบบว่า อัดสั้นมากแบบว่าเขาให้ความยาวไม่เกิน2 นาทีใช่ไหมคะหนูจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ หนูอัดแค่30 วินิดนึงอะ รีบพูดรีบตัดรีบจบ จบไม่พูดเยอะ คือถ้าเขาจะเลือกเราเขาจะเลือกเราเองเว้ยถึงแม้ว่าในคลิปนั้นอาจจะพูดแบบ ไปถ้ามันแบบโง่เฮง เข้ากับเขาก็เลือกมา เชื่อ แล้วหนูก็อัดคลิปแล้วหนูก็ส่งแล้วหนูก็กรอก แล้วแบบว่าหนูก็รอใช่ไหมคะแบบว่าเหมือนเขาไม่ได้มีกำหนดประกาศด้วยใช่ไหมว่าเขาจะแบบประกาศวันไหน หนูพูดอะไรต่อนะ แล้ววันที่เขาประกาศหนูกำลังอยู่กับหลานตัวเล็กๆลูกพี่ลูกน้อง แล้วแบบว่าหนูกำลัง เลื่อน TikTok เหมือนเดิมทำไมทุกอย่างมันเกิดจาก TikTok หนูก็เลื่อน TikTok เหมือนเดิมแล้วหนูก็เจอคลิปคนที่เขาแบบอ๋อไม่ผ่านแล้วเขาก็เอามาลงใช่ไหมหนูก็แบบว่าโอ้ประกาศแล้วเหรอ หนูก็เลยเข้าไปเช็คดูแล้วก็แบบ ขอแสดงความยินดี ฮ่า ฉันน่ะนะ แป๊บนึงนะทุกคนหนูเปิดรูปเลยดีกว่าจะได้แบบว่า อ่านเห็นประโยคเต็มๆเพราะว่าหนูแคปไว้แป๊บนึงนะ นี่ เจอละ ขอแสดงความยินดีกับผู้สมัครหมายเลข ชื่อนามสกุล ที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบออดิชั่นต่อหน้าคณะกรรมการ โดยกำหนดวันออดิชั่นวันสถานที่ แล้วก็รายละเอียด คือหนูแบบว่าแบบช็อกอะคือหนูไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านรอบแรกเข้ามาด้วยซ้ำ ทุกคนเข้าใจหนู feel หนูใช่ไหม หนูก็แบบ มันก็ ดีใจ มันก็ตื่นเต้น แต่ด้วยความไม่เคยแล้วหนูไม่เคยเดินทางไกลคนเดียวมาก่อน หนูเดินทางจากพะเยาไปกรุงเทพทุกคน คือมันไกลมากนะ ฉันก็เก่ง แล้วพอมาถึงกรุงเทพใช่ไหมทุกคน แบบว่ายายก็มารับ ยายคือยายหนูอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แต่ว่าหนูก็อยู่ที่ต่างจังหวัดกับแม่ใช่ไหม แบบยายหนูก็มารับ แล้วแบบอีกวันหนึ่งหนูก็ต้องมาเอาใช่ไหมทุกคน คือยายหนูพารีบเกินเดินมาบ้าเลยเราก็นั่งรถมาสิแกจะบ้าเหรอให้เราเดินมา <laughs> จะบ้าตาย แบบยายหนูพารีบรีบพามาเกิน คือหนูมาถึงที่ออดิชั่น มันเป็นเวลา6 โมงนิดๆ6 โมงเช้าทุกคน6 โมงเช้า ซึ่งแบบเราก็จะต้องนั่งรอประชากรที่ห้องเพิ่มขึ้นมา แต่แบบว่า มันก็แบบ พีคเกินไปตอนที่เขาประกาศแล้วมันมี เลขหนู คือจะแบบว่า พอเราออดิชั่นเสร็จใช่ไหมแบบว่า ก็จะมีแบบพี่ทีมงานมาบอกว่าแบบ <coughs> เดี๋ยวคนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ต่อหน่อยนะ ซึ่งแบบว่า คนที่ได้สัมภาษณ์อะส่วนใหญ่ก็จะแบบผ่านใช่ไหมแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่เลือกถูกไปสัมภาษณ์แบบว่าไม่ใช่แบบคนที่แบบอ่ะเดี๋ยวน้องไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมันไม่ใช่หนู แบบโอ๊ยแอบน้อยอ่ะไม่ผ่านแน่เลยเขาไม่เลือกเราไปสัมภาษณ์ <coughs> แล้วแบบว่า พอแบบถึงตอนประกาศผลใช่ไหมทุกคน เอ้ยใช่ตอนประกาศผลแบบว่าช่วงเขาประกาศผลเสร็จปุ๊บใช่ไหมแบบว่าคนอื่นๆที่เขาไม่ผ่านก็แบบต้องลงไปข้างล่างซึ่งแบบ ใบรับสัมภาระอยู่ที่หนูหมดเลยของทุกคนในกลุ่มก็จะมีหนูนิย่าพี่น้ำ เมลี่ นิชาแล้วก็อีก2 หรือ 3 คนนี่แหละ แบบอยู่กลุ่มเดียวกัน อยู่ที่หนูหมดเลยย้ำว่าอยู่ที่หนูหมดเลยแล้วแบบ หนูก็แบบแย่ละของเพื่อนอยู่ที่ฉันทำไงให้ทำไงแล้ว พี่ทีมงานก็เดินขึ้นมาบอกว่า มีคนบอกว่าใบรับฝากสัมภาระอยู่ที่ คนที่ผ่านคนไหนเหรอคะหนูก็หยิบออกมาจากกระเป๋า อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะพี่ แย่ ขโมยของเพื่อนกลับบ้าน แล้วไงต่อ แล้วแบบพอแบบผ่านเข้าไปใช่ไหมแบบว่าเขาก็ให้สัญญามาแบบอ่านดู หนูก็ให้ยายอ่านรอเพราะว่าเขาอะเรียกคนที่ไม่ได้สัมภาษณ์รอบแรกไปสัมภาษณ์ แบบ สัมภาษณ์อุ้ยไม่อยาก spoil คนสัมภาษณ์แต่ว่าหนูเขินเขาแค่นั้นแหละจบเอาไว้รอดูเอาไว้รอดูเอาไว้รอดู แล้วแบบว่าหนูก็ได้ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมทุกคน คือแบบ หนูไม่เคยใกล้ชิดไอดอลใกล้ขนาดนี้หนูก็แบบทำตัวไม่ถูกแล้วหนูก็เกรงกิเดซืออยู่ตรงกลาง เขินครับ นั่นแหละ แล้วแบบว่าพอผ่านเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เนี่ยแหละมันเป็นระบบ candidate ซึ่งหนูไม่คิดว่าจะเป็นระบบ candidate คือหนูคิดว่าแบบ ออดิชั่นออนไลน์ต่อหน้ากรรมการ final จบ แต่ว่า <coughs> มีระบบ candidate มาทำให้เราแบบได้ร่วมงาน โอ้ยเสียง แบบได้ร่วมงานกับพี่ๆใช่ไหมโอ้ยทุกคนเสียงหนูไม่ไหวแล้ว <coughs> ได้ละได้กี่โมงนี่ไงได้ละ ไม่บอกหรอก เราก็แบบ ใกล้ชิดขนาดนี้ แล้วหนูร้องไห้ด้วยตอนเขาประกาศแล้วมันไม่มีชื่อของแบบ ของเพื่อนที่อยู่กลุ่มเดียวกันหนูก็แบบ อยากให้เพื่อนติดด้วยก็ฝากด้วยนะคะเมลี่กับนิชาฝากด้วยนะ <laughs> ฝากนานาด้วยนะคะ หนูเริ่มไม่ไหวแล้วหนูเริ่มบ้าละ หนูเริ่มต้องแบบนี่แหละกินช็อกโกแลตแล้วจะดีด หนูขอ นี่แหละ